สวัสดีครับพี่น้อง ช่องบ่าวด่อนคนโก้ไปแล้วครับ มาไหลมองยามมื้อเช้าพี่น้อง บ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งโดนแล้วครับ น้ำขึ้นหลายครับ ท่วมหมดแล้วครับ หาดครับ น้ำทางหนองคายขึ้นครับ ขึ้นมาหลายมื้อแล้วครับพี่น้อง ขึ้นเป็น 10 มื้อครับ แต่ว่ามื้อนี้ลงแล้วครับ มื้อนี้วันที่ 30 พฤษภาคมครับ น้ำลงแล้วครับพี่น้องทางหนองคายครับ นี่มอง มื้อนี้บ่าวด่อนมอง 9 เซนครับ ไปครับ มอง 9 เซน สองชั้นครับ 20 เซนครับ 9 เซนครับ ลำนั้นไปหังก็มาครับ พี่ชายบ่าวด่อน น้ำท่วม ผิดกันก็มี บ่าวด่อนบ่ได้ไปวังครับ ไปมอง 200 เมตร นี่ครับ อยู่แปะเฮือนี่ครับ อยู่ข้างๆ เฮือไปทางนั้นครับ เฮือที่พายขึ้นมาครับ ได้ปะ
เดี๋ยวเขาตัดไผ่ เสียใจเลย โอ้ย
<laughs> ใครอยู่ตัวบ่ใจ ปลาออกวัง ปลาบ่เข้าวังคือ บ่เข้าฝั่งคือปีกายครับ ปีกายน้ำส่ำนี้เข้าฝั่งหลายแล้วนี่ เพิ่นได้อยู่วังพุ้นแหละ เฮือมีหลายลำอยู่ครับ นี่พี่น้อง เฮือลำแดงๆ นี่ครับ ที่คนนั่น เจ้าของเฮือตกน้ำตายครับ ลำนี้ครับ แดงๆ เพิ่นซื้อกลับคืนมาครับ นี่ครับ ที่ว่าคนไหลมองอยู่ลวงบ่าวด่อน ลำนี้แหละครับ ลำแดงๆ ครับ ที่ว่าเพิ่นไหลมองกลางคืนตอนตี 3 วันนี้เพิ่นมองเพิ่นติดแล้วเพิ่นก็ดึงมองตกเฮือครับ เสียชีวิตครับ ไปที่ว่าได้อยู่บึงกาฬครับ ตอนน้ำขึ้นหลายๆ พี่น้อง เอาครับพี่น้อง จะมาลุ้นนำบ่าวด่อนครับ บ่าวด่อนสาวขึ้นเฮือครับ ว่าสิหมานบ่ครับ รอบนี้ครับ มอง 9 เซนครับ สองชั้น ไปพี่น้องไปลุ้นนำกันครับ รอบเช้า รอบเช้าพี่น้อง ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ มอง 9 เซนพี่น้อง กู้ซ่าบ่ได้ นี่ขอครับ นี่สิขอสิคองครับ โอ้ น้ำ มันจักโตบ่น้อ มองเข้าไปฟังๆ พี่น้อง ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว เหลา เหลาพี่น้อง มองข้ามเหลา มีจักโตมานี่ ยังวะ ยังวะ โอ้ พี่น้อง ปลาลิงพุ้นเนาะ ปลาลิง ปลาลิง มาแล้ว มาแล้ว บ่ได้ใส่ดังต้องยาก บ่ได้ใส่ดังต้องยากพี่น้อง โอ้ โอ้ เทน้ำเข้าตาเลย เทน้ำเข้าตา เทน้ำเข้าตา มาแล้ว มาแล้ว ปลาลิงไง ปลาลิงไงพี่น้อง มีจักโตบ่ รอบเช้าพี่น้อง มาละตัวหนึ่งละ โอ้ มองก็บ่ยาวดอกพี่น้อง สั้นๆ มอง 200 เมตรครับ ปลามายังบ่หลายพี่น้อง ทางหนองคายครับ ปลาน้อย ปลาหยังยังบ่เห็นอยู่ ปลายางน้อยครับ ปลายางน้อยก็บ่หลาย แต่ว่านี่พอมีปลาใหญ่อยู่ครับ มีจักโตบ่ มีจักโตบ่ สิเบิดแล้วพี่น้อง มองไปสิเบิดแล้ว ตัวเดียวโคโล นี่ 9 เซนครับ 9 เซน ลึกอยู่ประมาณเกือบ 2 เมตรครับนี่ครับ มองล้อมปลาในบ่าวดอนแล้วครับ มองอันอ้อมเอาปลาในแล้วครับ บ่าวดอนเอามาไหล มีตัวเดียวอีหลีพี่น้อง ตัวใหญ่ไคอยู่ดอก ไคอยู่ได้ตัวใหญ่อยู่ โอ้ มองหู มองหู น้ำก็เสมอกันครับ มองเลย มองหู ตัวเดียวอีหลีพี่น้อง ไคอยู่ ประมาณตัวใหญ่อยู่ โอ้ อยู่ประมาณ 4 โลพี่น้อง ประมาณ 4 โลครับ ปลาลิงก็โลละ 200 แล้วครับ โอ้ ปลดกัน นี่ครับ ปลาลิง หางมันจะดำครับ บางคนก็ว่าปลาสวายครับ มันบ่แม่นครับ ปลาลิงนี่เป็นปลาที่แข็งแรงอีหลีครับ ปลาลิงนี่ ส่ำใดส่ำหนึ่งสิบ่ได้กินมันครับ ส่ำใดส่ำหนึ่งมันสิแตกเลยครับ มองนี่ครับ สามชั้นก็ยังทะลุครับ ความแรงของมันครับ อันนี้มองบ่าวด่อนก็คือมอง 20 เซนครับ เบอร์ 50 ครับ ถ้าเบอร์ 40 นี่ โอกาสแตกมีหลายอยู่ครับ แต่ว่าอันนี้เบอร์ 50 ครับ โอกาสแตกก็มีหน่อยครับ อันนี้สองชั้นนี่พี่น้องนี่ สองชั้น 20 เซนกับ 9 เซนครับ 20 เซนก็ได้ลูกรุ่นเลยพี่น้อง ประมาณตัวละโลกว่าก็ได้ครับ ปลดยากเลยพี่น้อง ครับ ผลงานครับ เดี๋ยวบ่าวด่อนสิไปปลดอยู่หม่องจอดเฮือครับ เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตามช่องบ่าวด่อนคนโก้ด้วยนะครับ เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ บายครับ